ดูข่าว YouTube ต้องดู satangmedia ช่องข่าว YouTube ของคนไทย เงิน 15,000 เราไม่ทิ้งกันที่โอนเงินไม่สำเร็จยังคงโอนให้วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่สถานะนี้เตรียมได้รับเงิน เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะเช็คอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูข่าวจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกัน สตางค์จะติดตามข่าวให้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ และก็อยากรู้ข่าวสารก่อนใครเป็นคนกลุ่มแรกในประเทศไทย อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมครับจะพาไปดูเลยนะครับสำหรับใครที่ได้สถานะเราไม่ทิ้งกันสีเขียวนี้นะครับท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท แต่ว่าโอนเงินไม่สำเร็จหลายครั้ง แล้วทีนี้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน กับบัญชีธนาคารแล้วนะครับเขาจะมีการโอนเงิน 15,000 นะครับให้คุณ 1 ก้อนเต็มครั้งเดียวเท่านั้น ทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารพอดีตรงกับวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ท่านไปเช็คได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีคนที่ได้รับเงิน 15,000 บาทเนี่ย 70,000 คน แต่ไม่ใช่ว่า โอนให้ทีเดียวนะฮะเขาก็จะทยอยโอนกันไปทยอยโอนกันไปนะครับ ทุกๆวันอังคารกับพฤหัสแบบนี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่สถานะอื่นนะครับ อย่างเช่น ร้องทุกข์ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยสตังตามข่าวให้ตลอดไม่ทิ้งคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวจากทางกระทรวงการคลัง มีแต่ข่าวลือสตังขอไม่เอามาเล่าเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจผิดนะครับ แต่ใครที่ได้รับสถานะนี้สีเขียวเนี่ยคือได้รับเงินแน่นอนนะครับ วิธีเช็คไม่ยากเลยย้ำอีกครั้งนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ จากนั้น ให้คุณผู้ชมกดปุ่มสีเขียวนะครับตรวจสอบสิทธิ์คนที่โอนเงินไม่สำเร็จ เมื่อเข้าไปแล้วนะ มันจะเจอหน้าที่ให้คุณเนี่ยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ กดตรวจสอบเลย ใส่รหัสเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะฮะ จากนั้นก็กดเข้าไป ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ได้รับเงินตัวนี้ หรือยังไม่ถึงคิวนะ มันจะขึ้นว่าท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่โอนเงินไม่สำเร็จ แต่ถ้าหากว่าท่านอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ว่าท่านเนี่ยได้รับเงินก็จะมีการโอนให้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่งรอบการโอนเงินเนี่ยอีกครั้งพฤหัสกับอังคารนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ ไม่ว่าจะเช็คทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เช็คบัญชีธนาคารหรือว่าเช็ค SMS ก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามใครที่อยู่สถานะนี้แล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์รีบไปทำนะครับ ส่วนคนที่ทำแล้วนะครับ เราก็ต้องรอต่อนะครับเขาจะโอนให้แบบนี้ตลอด ถ้าใครได้รับเงินแล้วนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่าง บอกชื่อและจังหวัดได้สตังขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะฮะ แต่ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ก็สามารถพิมพ์ชื่อจังหวัดได้นะครับ สตังก็จะตามข่าวให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ สำหรับสถานะอื่นๆบัตรคนจนอื่นๆหรือว่าโครงการอื่นๆที่จะได้รับเงินของรัฐนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้สำคัญมากๆเลยคุณผู้ชมฮะกดติดตามช่อง satangmedia ด้วยและถ้าอยากจะรู้ข่าวก่อนใครเกี่ยวกับลงทะเบียนต่างๆไม่อยากพลาดสิทธิ์กดกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้รับแจ้งเตือนจากข่าวช่อง satangmedia ทาง YouTube นั่นเองนะครับกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวสตังไปตามข่าวต่อถ้าหากว่าได้ข่าวอะไรเพิ่มเติมคุณจะรู้กลุ่มแรกในประเทศไทยครับ